สวัสดีค่ะ เมื่อเราปลูกบอนสีเมื่อเขาเป็นโรคเราควรจะดูแลและรักษามาติดตามกันได้เลยค่ะ บอนสีไก่ราชาวดีค่ะ ที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ แปลงนี้เป็นของคุณยายของเราเองค่ะ เขาปลูกบอนสีไว้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เมื่อเขาเป็นโรคเราควรจะต้องมาดูแลและรักษาค่ะ และหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรเขาถึงมีใบเหลืองไม่โตค่ะ พื้นใบของไก่ราชาวดีเป็นสีเหลืองแบบนี้ แสดงว่าเขาขาดธาตุอาหารอย่างหนักค่ะ การขาดธาตุอาหารในบอนสี ก็ทำให้ต้นบอนสีมีอาการโตช้าและต้นแคะแกนได้ค่ะ เราควรจะต้องมาดูแลเขาค่ะ ส่วนวิธีแก้ไขของเราก็มีค่ะ เราจะนำปุ๋ยสูตรเสมอนำมาใส่ให้กับบอนสีไก่ราชาวดี เพื่อเพิ่มสารอาหารให้เขา ปุ๋ยสูตรเสมอสูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งพืชผักและบอนสีต่างๆค่ะ การใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ เราควรใช้แต่น้อยค่ะ เพราะเขาจะมีความเค็มสูงค่ะ เราใช้แต่น้อยและเวลาที่เราใส่ลงไปเราควรจะรดน้ำตามลงไปเลยค่ะ ไม่งั้นใบของเขาก็จะไหม้ได้ค่ะ แต่สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนค่ะ เมื่อเวลาที่บอนสีต่างๆมีอาการใบเหลืองใบซีด เราก็จะนำปุ๋ยสูตรเสมอสูตรนี้มาใช้เป็นประจำค่ะ แต่เราจะใช้แต่น้อยค่ะ เราไม่ควรจะใช้เยอะเกินไปค่ะ ส่วนวิธีที่2เราควรจะเปลี่ยนดินให้เขาค่ะ เปลี่ยนดินเพื่อเพิ่มสารอาหารใหม่ๆมาให้เขาค่ะ และใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ลงไป ใบมะขาม เขาจะเพิ่มสารอาหารต่างๆได้ดีมากค่ะ ส่วนดินที่เราจะนำมาเปลี่ยนกระถางเราควรจะหมักไว้ประมาณ1เดือนขึ้นไปค่ะ ถ้าหมักน้อยเกินไปอาจจะเป็นโทษให้กับต้นบอนสีได้ค่ะ ดินกองนี้เราก็หมักประมาณ1เดือนแล้วค่ะ สูตรดินที่เราผสมและนำมาปลูกเองค่ะ ถ้าเราผสมเองนำมาปลูกเองบอนสีของเราจะต้นงามค่ะ ดินของเขาร่วนซุยมากๆค่ะ ส่วนบอนสีไก่ราชาวดีต้นนี้เขาก็มีใบเหลืองเหมือนกัน แต่เขาจะเป็นน้อยกว่าต้นอื่น เพราะเราเพิ่งจะให้มูลสัตว์ต่างๆเข้าไป เพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับต้นบอนสี แต่เขาก็ยังมีใบสีเหลืองเหมือนกัน เราจึงจะต้องค่อยๆให้สารอาหารเขา เดี๋ยวต้นของเขาก็จะเขียวขึ้นมาเองค่ะ ถ้าเมื่อไหร่บอนสีมีอาการใบเหลือง เราไม่ควรจะปล่อยเขาไว้นานค่ะ เพราะสาเหตุบ่งบอกถึงอาการของบอนสีขาดสารอาหาร เราควรจะต้องหาสารอาหารต่างๆมาบำรุง สรุปง่ายๆ เมื่อบอนสีมีอาการใบเหลืองไม่โต เราควรจะหาวิธีแก้ไขให้เขา วิธีแก้ไขของเราวิธีที่1เราควรจะนำปุ๋ยเคมีสูตร 16 3 ตัวมาใส่ให้เขาเพื่อเพิ่มสารอาหารต่างๆค่ะ ส่วนวิธีที่2เราควรจะเปลี่ยนกระถาง และเวลาที่เราหมักดิน เราควรจะหมักอย่างน้อย1เดือนขึ้นไปค่ะ เพื่อมาเพิ่มสารอาหารให้กับต้นบอนสี ถ้าเราหมักดินน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้ดินเค็มรากเน่าได้ค่ะ เราควรจะต้องหมักดินไว้อย่างน้อย1เดือนค่ะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนกระถางให้กับต้นบอนสีต่างๆ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ